ใช่ใช่เนี่ยค่ะเขาก็จะเลื้อย เลื้อยมาเรื่อยๆเขาจะมาจากตรงนี้เลยค่ะตอนออกนี่คือตอนที่เขาออกมา
อือฮึ อยู่ใต้ตู้นี่
ได้
ตรงนี้เลย
อ๋อเห็นตัวละ
อืม ครับมาถึงแล้วครับ ครับ บ้านหลังนี้ ครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ได้ดูกล้องวงจรปิดดูแล้วครับ
ดูอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ออกเลย
ยังไม่ออกมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ออกมาจากตรงนี้คือซิงค์
อ๋อออกมาจากซิงค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนกลับเราได้ดูไหมกลับทางไหน
ตอนกลับอ่ะเขามาด้านหน้าแล้วน่าจะไปหลังตู้ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะแต่ว่าไม่เห็นเพราะว่าภาพมันตัดไปตรงนี้
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันไม่ได้มาตรงนี้อีกเลยค่ะก็น่าจะอยู่บริเวณด้านหน้า ด้านหน้าคือหน้าประตูเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้าไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
แต่ว่าเห็นคือเขามาทางด้านหน้าแล้วก็หายไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่มานั่งที่นี่
ขยายขยายได้ใช่ไหมอ๋อนี่
แป๊บนึงเล็ก ใช่ใช่เนี่ยค่ะเขาก็จะเลื้อย เลื้อยมาเรื่อยๆเขาจะมาจากตรงนี้เลยค่ะตอนออกนี่คือตอนที่เขาออกมา
อือฮึ
อันนี้หนูทำเป็นสปีด
อ๋อครับ
ค่ะ เนี่ยแล้วเขาก็ขึ้นตามตู้
เหลือง
อืมเหลือม
ก็จะมีคราบแบบ ที่เขาโดนกาว
อืมอืมครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วเข้าไปทางนี้อีกหรือเปล่า
อันนี้อันนี้จะมันมีปูนกั้นตรงกลางค่ะพี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์
ครับ ซิงค์นี่คิดว่าน่าจะมีทางเข้าไปหรือเปล่าฮะ
มีมันเป็นท่อแค่เล็กท่อเราปิดปะ
เพราะอะไรอ่ะ
ท่อน้ำตรงซิงค์
ปิดหมดทุกอย่างคือเขาไม่มีทางออกเลยอ่ะ
ค่ะ
อ๋อครับครับอ่ะไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูคร่าว
เพราะว่าตอนแรกของมันแตกเสร็จแล้วหนูก็ปิดท่อปิดอะไรเพราะว่านึกว่าเป็นหนู
ๆอืมอืมอืมได้ครับได้ครับโอเคฮะจะลองเข้าไปดูก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อมีน้องหมาด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องก็ใส่รองเท้าเข้าไปด้วยเพราะมันมีแก้วแตก
ครับครับได้
ไฟในบ้านก็ไม่ต้องเปิดใช่ไหม
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่องไฟเข้าไปเองก็ได้
โอเคโอเค
เข้าไปทางไหนนะครับ
ได้เลยนะเดินตรงไปนะเดินเดินไปมองไปเห็นจะเห็นประตูกระจก
ครับ
อ่าได้
โอเคครับ
เดินไหมคะเข้าไปเลยค่ะ น้องน้องน้องผู้หญิงคนนี้เข้าอยู่
อ๋อคนนี้เขาไม่ต้องนั่งรอ
เออ
ถ้าจากในภาพกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ โฟกฝากพรีเซนเตอร์ สภาพเจอแล้วโฟก เจอแล้ว เนี่ย อุ้ยโทษที ผมไปเดินเตะพอดี อ๋อโอเคมันอยู่ใต้ตู้ อาจารย์โฟกเดินเตะมาดีเลย อยู่ใต้ตู้นี่ น่าจะมีช่องอยู่ โอ้โหแล้วของเยอะด้วย คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันกว้างผมจะยังไม่เข้ามาเลยนะฮะ แต่นี่เห็นก็คือว่ามันพื้นที่มัน จำกัดแต่ปัญหาตอนนี้คือเราจะขยับตู้ได้หรือเปล่า นะ มันทะลุหรือเปล่าเกิดจากการกัดของหนูหรือเปล่า ไปก็ได้ ล้วงใต้ ไม่ได้ เดี๋ยวขอไม้กวาดนิดนึงฮะ นี่ไง นี่อยู่นี่
เห็นยัง
เนี่ยเห็นตัวแล้ว มานี่เลย
โอ้เห็นตัวละ
อืม
ตัวใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ นิดเดียว
เอาจานขึ้นมาก่อนดิ
เจอตัวแล้ว
เจอแล้ว อยู่เฉยๆก่อนก่อน
ขดอยู่ หัวอยู่โน่น หัวกำลังจะไปทางโน้น ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น มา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  ไม่เป็นไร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 
ติดกำแพงฮะ
เห็นมาพอคว้าปุ๊บสวนเลย ใช้วิชาอย่างเงี้ย ใช้อุปกรณ์ลำบาก เพราะว่า ดูตำแหน่งมันว่า โอเคโอเคเนี่ยกำลังดีกำลังดี ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทางนี้ทางนู้นเลย ต้องขออนุญาตนะฮะ พื้นที่มันอันตรายจริงๆ ตุ๊บ ใจเย็น ขออนุญาตนะ โอเค ก็พื้นที่แคบครับ แล้วก็ มีความเสี่ยงที่จะถูกกัดได้นะฮะ คือถึงงูเหลือมเป็นงูไม่มีพิษนะครับ แต่ว่าฟันคมมากนะฮะ ถ้าเกิดว่า ถูกกัดนี้ก็ไม่ต้องสืบเลยนะฮะ อาจจะเกิดบาดแผลเวอะหวะจน อ่ารักษาลำบาก เคยมีกรณีคนที่ตกใจนะฮะ งูเหลือมพุ่งฉกนะฮะ แล้วก็สะบัด คือเนื้อหลุดหายเป็นก้อนเลย โอเค ได้ตัวละ เยี่ยม ปิดจ็อบง่ายๆเลย เดี๋ยวต้องหาอะไรใส่
เรามีถุงผ้าอยู่ครับ
มีถุงผ้าใช่ไหมโอเค เอาออกไปก่อน
โอ้ย เอาเลยทางนี้
นี่ก็จะเป็นคราบนะฮะที่ เจ้าเหลือมนะครับ ลอกทิ้งเอาไว้นะ คือถ้าเรา สังเกตดูเจ้าตัวเมื่อกี้นะ จะรู้ว่า มันดูแล้วตัวไม่แน่ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็คือคราบงูเนี่ย เวลาลอกแล้วเนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวจริง เนื่องจากว่าหนึ่งนะครับ มันมีการถูกดึงดึงยืดนะฮะ เวลาเขาลอกนะ คราบมันก็จะยาวกว่าปกติ แล้วก็ ปกติงูจะเป็นทรงกระบอกนะครับ แบบนี้ แต่พอเวลาคราบเนี่ย มันถูกลอกมามันจะเป็นแผ่น พอแผ่นเนี่ยจากทรงกระบอกมันก็เลยกลายเป็นว่า มันมีการขยายพื้นที่ด้านข้างทั้งสองข้าง ทำให้ดูใหญ่กว่าตัวจริง นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนแรกที่ส่งภาพไปที่รู้เลยว่าเป็นงูเหลือมเพราะอะไร นี่ฮะ ดูนะฮะ เกล็ด งูเหลือมนะครับ จะเป็นงูที่เกล็ดท้องเขาจะแคบ ถ้าเป็นงูเห่านะจะกว้างเลยนะครับ เกล็ดท้องแคบ แล้วนอกจากนั้นนะฮะ นี่ จะเห็นว่า บนคราบมันก็จะมีลาย บนคราบมันก็จะมีลาย เป็นซึ่งเป็นลาย ของงูเหลือมนะฮะ ถ้าเกิดว่าใคร มีความชำนาญก็จะสามารถจำแนกได้จากคราบนั่นเอง